สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ EP ที่ 87 กันแล้ว ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกัน ก็ทีมนี้เป็น Full Chelsea ครับ มาในระบบ 4-4-1-1 ก็มูลค่าทีมของเชลซีนะก็อยู่ที่ 190,000 ล้านครับ ค่า P ก็อยู่ที่ 238 นี่นะประมาณนี้ มาดูทีมเขาเลยหน่อยครับ ก็จะเป็นโออบวก3ควบคุมบอลบวก3เปิดบอลบวก3ส่วนฟีเจอร์ก็จะมีเป็นเชลซีปี 23/24 นะ ก็จะเป็นส่งสั้นบวก3สปีดต้นบวก3เลี้ยงบอลบวก2คล่องตัวบวก2ครับ มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับ เป็นเกป้าเป็นปี 23 UCL บวก5 stat ที่เด่นที่สุดก็จะเป็น GK ปริยาครับ121รองลงมาจะเป็นพุ่งรับครับ120แบ็คขวาเป็นลิเจเป็นปี 20 UCL บวก6ครับก็ stat ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นเปิดบอลครับ124ไปเลยมี Early Cross ด้วยตัวนี้ประมาณนี้ครับ แบ็กซ้ายเป็นคูคูเรย่าเป็นปี LL บวก6 stat ที่เด่นที่สุดก็จะเป็นสปีดต้นครับ129ไปแล้วสุดยอดคูคูเรย่าขอดูโดยรวมหน่อยครับ ประมาณนี้เลย คู่เซนเตอร์เป็นโควิลเป็นปี 23 NG บวก5คู่กับเทโกซิวาเป็นปีกัปตันบวก6ครับ ก็ในเรื่องความแข็งความเร็วกับเข้าปะทะนี่โควิลดีกว่า 1 2 และก็1นะครับตามลำดับเลย ส่วนที่เหลือนี่เทโกซิวากินขาดหมดครับที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นการกระโดดครับ 127 ไปเลยเทโกซิวาคร่าวๆประมาณนี้เลยทั้งคู่นิสัยที่มีอยู่ก็ตามนี้ครับ ขยับกันมาคู่กองกลางเป็นจอร์จินโญ่ครับเป็นปี UT บวก5คู่กับเอนโซเฟเดครับเป็นปี 22 UCL บวก5ครับก็ stat ที่เด่นที่สุดของจอร์จินโญ่นะ131 ไปเลยส่งสั้นครับส่วนเอนโซนี่น่าจะเป็นก็น่าจะส่งสั้นเหมือนกันครับ128นี่นะ stat คร่าวๆของทั้งคู่ตามนี้เลย ส่วนนิสัยที่มีก็ประมาณนี้เลยทั้งคู่ขยับมาครับเป็นการดูครับเป็นไคฮาวเวิร์ดครับเป็น B 23 HW บวก5ก็ stat ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นยืนตำแหน่งครับ128นะนี่ครับคร่าวๆประมาณนี้เลยปีกซ้ายเป็นมูดิตเป็นปี 23 NG บวก5ส่วนปีกขวาเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงครับเป็นปี BTB บวก6ครับความเร็วเท่ากันนะส่วนสปีดต้นนี้มูดิตดีกว่า2ครับ132ไปเลยส่วนสเตอร์ลิงก็น่าจะเร็วที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นสปีดต้นครับ130มูดิตคล่องตัวดีกว่า2ครับ131ขอดู stat โดยรวมครับจบสกอร์ลาฮิมสเตอร์ลิงดูจบสกอร์ได้ดีกว่านะแล้วก็ยิงโค้งก็ยิงดูดีกว่ามูดิตครับประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนนิสัยไม่อยู่ก็ถือว่าเลี้ยงบอลได้เร็วทั้งคู่ครับแล้วก็เลี้ยงหนี1ต่อ1ได้ดีครับและหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันครับเป็นปี 23 NG บวก5ครับแต่ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นสปีดต้นครับ127 ไปเลยเลี้ยงบอลควบคุมบอล123 จบสกอร์125ครับใช้ได้นะต้องมาดูกันว่าในเกมนี้จะเฟี้ยวแค่ไหนครับนิโคลัสแจ็กสันส่วนตัวสำรองก็จะมีตามนี้เลยซานโช พาเมอร์ โบย่า กาลาเกอร์นะโฟฟาน่าที่เหลือนี่ไม่ใช่เชลซีครับ ประมาณนี้ก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ Let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลเล่นในกว้าง 6 เล่นในลึก 4 เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลครับ เล่นในกว้าง 6 เล่นในกรอบ 6 เตะมุมฟรีคิก 1 รูปแบบทีมเป็นปกติ และนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลย Let's go เอาละครับทีมเราจะด้วยเป็นทีมนี้เลยมันแน่นอนครับเกมนี้มาครับฝั่งเราจะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ก่อน เอนโซยังเบียดไม่ได้ โอเคโควิลสวยแล้วมูดิตให้มาแจ็คสันแล้วครับมูดิต เปิดทัดไป มีความเร็วครับ มูดิตปั่นด้วยขวาลูกนี้โอ้โหแม่นเสาซะได้ครับแต่ว่าฮาแวร์ตซ้ำก็ล้ำหน้าครับโอ้โหเสียดายเลย ระวังครับเปิดมาจังหวะนี้ก็เข้ามือเกบ้า เอนโซ แจ็คสันให้มาลาฮิมสเตอร์ลิงถึงครับแล้วดูความเร็วมีอยู่แล้วครับลาฮิมสเตอร์ลิง เลือกทางได้แต่ปั่นลูกนี้ไม่ค่อยดีครับเท้าซ้ายโอ้โห จบเลยซ้ายไม่โค้งพอครับลาฮิมสเตอร์ลิงทุ่มมาเอนโซมาที่ลาฮิมสเตอร์ลิง ทางในมีใครครับโอ้โหลึกไปครับลาฮิมสเตอร์ลิง คูคุเรยาสวย แจ็คสันให้มาที่ฮาร์เวตไปแล้วครับ ไปเลยครับ ฮาร์เวตปั่นด้วยซ้ายอ้อมไปลูกนี้ก็เรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 โอเคสเตอร์ลิงดักมาได้ไปครับแจ็คสันให้มาลาฮิมสเตอร์ลิง first touch เข้าด้านในไปแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายคราวนี้ไม่เหลือแล้วครับผม 2-0 สวยงาม โอเค
ต้องยิงอัดเลยครับแค่
นี่ครับ
ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
คือถ้าในกรอบนี่ปั่นซ้ายได้อยู่ครับลาฮิมสเตอร์ลิงแต่ถ้านอกกรอบนี้ก็
เป็นผู้เล่นที่ความ ได้จริงๆเท่านั้นแหละครับ
ต้องมาดูกันที่หลังครับว่ามุมดีหรือเปล่า
ไป2 ประตู
จอร์จินโย โอเคเทโกซิวา ฮาร์เวตให้มาที่สเตอร์ลิงเอาแล้วครับแจ็คสันสวยครับ first touch ดีมาก
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แจ็คสันอาเก้โอ้โหไปเข้าทางอาเก้เฉยเสียดายเลย อันนี้ผมพลาดเองครับปีนี้มาใหม่จอร์จินโย แจ็คสันให้มาที่ฮาร์เวตถึงไหม
ผู้รักษาประตูจะออกบอลแล้วครับ
นิดเดียว เชสนี่ออกมาได้ก่อนครับแล้วเอนโซออกมาส
โอ้นี่
เตอร์ลิง
รอบอลด้วยการโหม่ง
มาที่นิโคลัสแจ็คสัน
ผ่าน ได้โอกาส
สวยงามโอ้โหยังเซฟได้
ยิงได้ดี
โอ้ยังแรงไม่พอครับแต่ว่าเราได้ฟรีคิกโอเค
เลี้ยงจากตำแหน่งนี้
ขอลองหน่อยดิเอนโซ
ยิงหลุดออกไป
มันหลุดกรอบครับ โควิล โอเค
เราสกัดลูกนี้ได้
มูดิชให้มา
เลยพ้นอันตราย
ฮาร์เวต ให้มานิโคลัสแจ็คสัน first touch ไปแล้วไปได้ด้วยครับแจ็คสัน ไปแล้วครับ ดวลกับผู้รักษาประตูเชสนี่แล้วก็เรียบร้อยครับนิโคลัสแจ็คสัน
เป็นประตู
สวยงาม
เป็นประตูที่จะเปิด
โอ้ คมจริงๆครับจังหวะนี้
สรุปจบเกมได้เลยล่ะครับ
นี่ครับ
เป็นลูกที่
หมดสิทธิ์เซฟครับเชสนี่
ทำ ไม่ค่อยดีนะครับ
เซอร์ลิงให้มาฮาร์เวตเอาละครับแจ็คสันไปต่อลุยต่อแจ็คสันให้มาฮาร์เวต มูดิตเติมมาครับมูดิตคราวนี้ขอลองใหม่ด้วยขวามันเซฟได้ครับเชสนี่โอ้โห
ผู้รักษาประตู
โควิลสวยครับ มาจอร์จินโยเก็บได้ฮาร์เวตให้มาที่เซอร์ลิงแล้วให้มาที่นิโคลัสแจ็คสัน
การเล่นกระชั้นกับเพื่อนร่วมทีม นี่โอกาสครั้ง
ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าเฉยครับนิโคลัสแจ็คสัน โอ้โห คือตอนแรกผมจะยิงด้วยซ้ายนะแต่ว่า
เป็น2ประตูที่
ยิงด้วยขวาเฉยครับ
ดีมากๆ
แต่กลับกลายเป็นดีครับจังหวะนี้ดูครับ นี่ครับโอ้โหยิงลอดหว่างขาไปเลยแจ็คสัน
เป็นทีมงานที่ ไปแล้วนะครับ
ออกแกน
ว่าตอนนี้นี่
ลามเองโควิลสวยครับ
ความแตกต่างที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองทีมตอน
แล้ว ฮาร์เวตให้มาที่แจ็คสันไปแล้วครับ
ที่
ความเร็วมีอยู่แล้ว
ให้สู้กันได้
นิโคลัสแจ็คสัน
แล้วก็ตาม
ม้วนมา ไปต่อครับไปต่อไปต่อได้ไหมไม่ได้ เอา
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
ดอกบา ดวลกับเกป้า super save ครับแต่ว่า โควิลก็เคลียร์จากเส้น
นั่นแหละครับหน้าที่ของกองหลัง
กรอบเขตโทษไปได้
ดูเอาไม่อยู่
เส้นปากประตูครับ
เขาก็ยังกลับมาช่วยได้
ลิ้นพันเลยครับจังหวะนี้และกูคูเรียจะได้สวนแล้วครับมูดิด
คูเรย่า
ไป มูดิด
จะเปิดบอล
มูดิด เข้าขวาแล้วก็ปั่นเหมือนเดิมก็ตัดไปอีกครับเชสนี่
ไว้หมดแล้ว
แล้วโอ้โหด็อกบา ดวลกับเกป้าอีกครั้งครับ
แคล่วมาก
ด็อกบายิงลูกนี้มันเบาไปครับก็เกป้าปัดยังปัดได้ครับโอเค
บอลลงตัวผู้รักษาประตู
จอร์เจนโยสกัดได้เอาครับลาฮิมสเตอร์ลิง
กัดได้แบบแม่นยำ
กระชากไป ได้ไหมอาเก้ต้องคืนหลังไปก่อน
อลันบราวน์
โอเคเอนโซสวยดีเจมให้มา ฮาวเวชเอาแล้วครับแจ็คสันไปต่อ
ฮาร์วาร์ด
แจ็คสัน เจอ อ้าวมูดิดดักได้ ฮาวเวช หลบมาเอนโซขอลองส่องช่องนี้ก็
ผู้รักษาประตูดักไว้ได้
ปัดไปก่อนครับเชสนี่ เทโกซิวาให้มาดีเจมเอาละครับลาฮิมสเตอร์ลิงให้มาเอนโซ คืนมาสเตอร์ลิง
เตอร์ลิง มีโอกาสบอล
ลากไปครับลาฮิมสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงหลบมา2แล้วแต่ว่ายัง กัดไม่ปล่อยครับอาเก้ โอเคโควิลสวย ครับ
ฮาร์วาร์ด
สเตอร์ลิงให้มานิโคลัสแจ็กสันไปแล้วครับ มูดิดขอแต่ว่าแจ็คสันบอกว่าขอเอและการตรงนี้เรียบๆครับผมสวยงาม
เขาผ่านไปแล้ว ยอดเยี่ยม
โอเค
หยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
แท็กทีฟไปแล้วครับนิโคลัสแจ็คสันสุดยอดจริงๆครับ
ควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปละครับ
โมดิดบอกว่าขอบ้างได้ไหมตอนนี้
ที่ทีมหนึ่งครองเกมได้ส่วนทีมนั้น
ไปครับแจ็คสัน
ยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
ปั่นให้มามูดิด ไปครับข้างในมีฮาร์วาร์ดยังไม่ให้ขอลาไปเองก่อน โอ้โหเอาฮาร์วาร์ดได้เฉยครับแล้วก็ยิงเลียไปก็ได้ครับโอ้โห 6-0 ไปเลย โอ้โห
เหลือบอลดู
นี่ครับบอลไปเข้าทางฮาร์วาร์ดครับก็เรียบร้อยครับจบสกอร์
นี่เป็นประตูที่เกิดจากการทำเกมที่
เลียดแล้วครับ ให้มาสเตอร์ลิงเอาละครับมูดิดขอแล้วครับ
ฮาร์วาร์ด
มูดิดขออีกรอบ
การเลี้ยงผ่านที่เข้า
มูดิดลูกนี้ก็เรียบร้อยครับจนได้ครับ 7-0 โอ้โห
ประตูที่ยอด
นี่ครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้นะมุมแบบแคบมากๆนะครับแต่ก็ยิงเข้าจนได้ครับ
นั่นมาอีกประตูแล้วถือว่าเล่น มืออาชีพนะครับประตูตอกย้ำเลยนะครับกับการการันตีชัยชนะในเกม
แล้ว ตะหวังครับกูคูเรย่า โอเคสวย
บอลในกรอบเขตโทษ
ซาจินโยโอ้โหสไลด์แถมครับแล้ว
ฮาร์วาร์ด
ขอถอยลูกไหมได้ไหมไม่ได้ครับ
บาเรเนเซีย
แล้วก็จบเกมไปครับสุดมันครับ นี่ครับมาดูสถิติครับก็โอกาสยิงเรา17ครับเข้ากรอบ13ได้มา7ประตูฝั่งนู้นโอกาสยิง2ครับเข้ากรอบ2แต่ว่าไม่ได้นะไม่ผ่านมือเกป้าครับก็มีจังหวะที่แบบโควิลช่วยเคลียร์ออกจากเส้นได้ครับสุดยอดจริงๆเปอร์เซ็นต์การบอลก็ถือว่าสูสีนะ50-50นี่ครับมาดูเรตติ้งก็เป็นฮาร์วาร์ดครับได้ไปครับ 9.8 ตัวนี้คือคอยสร้างสรรค์เกมได้ดีแล้วก็หาช่องยิงตำแหน่งดีมากครับคอยจบสกอร์ก็ได้ครับสุดยอดยิงฮาร์วาร์ดในกรอบเขตโทษนี่คือยิง 100% จริงครับฮาร์วาร์ดลาฮิมสเตอร์ลิงครับก็ได้ไป 9.6 ตัวนี้มีความเร็วความคล่องตัวดีมากครับ แล้วก็แบบผมว่าดูดีกว่ามูดิตนะแบบ ในความครบเครื่องการปั่นอย่างเงี้ยคือปั่นโค้งดีกว่าโมดิตครับสุดยอดเลยลาฮิมสเตอร์ลิงเฟี้ยวเฟี้ยวในเกมนี้จีจาดมากนิโคลัสแจ็กสันครับตัวนี้แฮกติกครับคือถือว่าเป็นกองหน้าที่แบบคือรูปร่างดีไม่ได้สูงเตี้ยจนเกินไปครับกำลังพอดีเลยก็มีความเร็วครับสุดยอดเลยครับถ้าถนัดสองเท้าอีกด้วยผมว่าโคตรโกงครับแต่ว่าแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วครับนิโคลัสแจ็กสันถ้า first touch ไปแล้วก็แบบพอเบียดเบียดยังพอเบียดไปได้ครับโอเคนะมูดิตครับได้ไป 8.6 ตัวนี้ก็กว่าจะยิงได้ครับก็ปั้นอยู่นานนะครับ มีความเร็วจี๊ดเลยครับคือแบบก็พอๆกันนะครับถ้าให้พูดแต่ว่าส่วนตัวผมลาฮิมสเตอร์ลิงดูวิ่งเร็วกว่าแบบนิดนึงนะแต่โมดริชก็ถือว่าโอเคเลยครับไม่ได้แย่เลยครับแต่ก็อาจจะปั่นแบบว่าไม่ได้คงเท่าลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นเอนโซเฟเดครับก็ตัวนี้การเข้าสกัดอะไรยืนดีมากครับคอยตัดเกมอะไรได้หมดครับแล้วก็จ่ายบอลถ่ายเทบอลได้ดีนะครับได้ไป 8.3 เกป้าครับก็โชว์ super save ครับ clean sheet ด้วยนัดนี้ได้ 8.0 เลยจอร์จินโญ่ครับก็ได้ไป 7.8 ตัวนี้ก็ยืนตำแหน่งดีครับแต่ว่าอาจจะมีบางจังหวะที่ดูช้าบ้างนะจอร์จินโญ่แต่โดยรวมถือว่าโอเคครับยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วโควิลครับก็ตัวนี้เด่นที่สุดในกองหลังนะมีความเร็วเข้าปะทะพอใช้ได้อยู่ครับ stat ประมาณนี้ถือว่าเยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดเลยแล้วก็เคลียร์จากเส้นได้ด้วยโอเคนะ AI ถือว่าไม่ได้แย่แล้วโควิลบูคูริยาตัวนี้เร็วจี๊ดครับแล้วก็คอยสกัดจังหวะสำคัญสำคัญได้อยู่ครับจังหวะเขาแบบส่งตัดเข้าในใหม่ก็คอยมาดักไว้ได้ทันครับโอเคเลยรีเจมก็ยังไม่ได้โชว์เลยมากสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าถึงมือก็เข้าสกัดหนักแน่นจริงครับโอเคเลยรีเจมพอมีความเร็วอยู่ปีนี้ใช้ได้ใช้ได้เทโกซิวาก็เท่ากันครับ 7.1 ก็ยืนดีนะเทโกซิวาอาศัยยืนตำแหน่งดีถือว่านัดนี้ยังไม่ได้โชว์แบบจ๋าๆขนาดนั้นครับเพราะว่าแบบเราบุกซะส่วนใหญ่นะครับประมาณนี้เลยก็ใครที่อยู่แล้วตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยกันดูได้ครับหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้หรืออยากแนะนำอะไรก็บอกกันมาได้เลยใครที่แบบเคยฟูเชลซีอย่างเงี้ยแล้วแบบตัวไหนโหดก็แนะนำมากันได้เลยครับประมาณนี้ในงบต้นๆเท่านั้นนะครับไม่เกิน 200,000 ล้านครับประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วยครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันให้มาตรงนี้ก็โควิลดักได้ แจ็คสันให้มามูดิช ไปครับ เข้าขวามาแล้วให้มาที่นิโคลัสแจ็คสันปั่นลูกนี้ก็ปัดไปก่อนครับผู้รักษาประตู โอเคจอร์จินโญ่ดักได้ให้มาที่ฮาวเวิร์ด ให้มาที่โมดิชคืนไปที่ฮาวเวิร์ดไปสายลูกนี้ก็เรียบร้อยครับไคฮาวเวิร์ด โอ้โห สุดยอด ลาฮิมเซอร์ลิงไปครับ first touch ไปแล้วลาฮิมเซอร์ลิง กระชากไป ข้างในมีหรือเปล่าโอ้โหหลบมาได้ครับลาฮิมเซอร์ลิงแล้วก็เข้าซ้ายลูกนี้ยังเซฟได้ครับ ดอนนารุม่า คูคูเรย่าเติมมา คูคูเรย่า เปิดมาตรงนี้ก็ลึกไปครับ ลิเจมดักได้ลาฮิมสเตอร์ลิงให้มานิโคลัสแจ็คสัน เปิด touch สวยครับนิโคลัสแจ็คสันลูกนี้ ยังติดเซฟอยู่ครับ นิโคลัสแจ็คสันไปครับนิโคลัสแจ็คสัน
โอ้เขาผ่าน
เลือกที่เสาแรกครับสวยงามครับ
ประตูได้ ฮาเวิร์ด
แจ็คสันหลบมาได้หนึ่ง
หลังหนึ่งคน
แจ็คสัน นิโคลัสแจ็คสันเรียบร้อยครับ
ทีมที่คนน้อยกว่าพยายามสู้เต็มที่
ดีเจมดักได้ เตอร์ลิงให้มานิโคลัสแจ็คสันไปครับ แจ็คสันข้างบนมีมูดิชเอาแล้วครับมูดิชลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
คนน้อยกว่าพยายามสู้เต็มที่เลยครับ
ชิวๆครับ มูดิชมาเองครับ ให้มาที่ฮาร์วาร์ดยังไม่ได้ พูดเลยอะ มูดิชไปครับ
เกมนี้ต้องบอกว่า
เจอบังแต่ว่ายังไงคูคูเรียให้มามูดิช
อยากเล่นตาม
ฮาร์วาร์ดให้มานิโคลัส
ชนะไป
แจ็คสันลูกนี้ก็เรียบร้อยครับแฮตทริกไปเลย
เชลซีนั้นยาก โอ้เขาผ่านไปแล้ว
มูดิชลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอด เทโกซิวาสกัดดีครับไลเซอร์ลิงให้มาฮาร์วาร์ด ทีมมาให้นิโคลัสแจ็คสันไปเลยครับ แจ็คสันสวยเลย แจ็คสันเลียดเลยครับเรียบร้อยครับสวยงาม
ประตูขึ้นนำ
ดีเจมดักได้ดีเจมให้มาฮาร์วาร์ด เขาสกัดพอดีครับ เอนโซให้มาฮาร์วาร์ด
ฮาเวิร์ด
ฮาร์วาร์ด
โดนประกบสองแต่
ฮาร์วาร์ดไหลมาที่เอนโซลองยิงไกลก็ยังปัดไม่ได้ครับคู่ตัว แล้วเคสโปโอเคเทโกซิวาสวย ฮาร์วาร์ดทิ้งมาให้นิโคลัสแจ็คสันก็เรียบร้อยไหมโอ้โหยังจะเซฟได้ใหญ่ครับคู่ตัว
ไป
โอ้โห จอจินโยเปิดมาเลยครับโควิลได้หม่งก็ตรงตัว
ของแข่งล่าบอลอีก3 นาที
เทโกซิวาสวยเอาละครับ
แย่งลูกกลับมาได้ครับ
บอลถึงนิโคลัสแจ็คสันไปเลยครับแหวกกลางมาเลยครับนิโคลัสแจ็คสันลูกนี้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเลียดสวยสวย โอเค
ไปมา
พี่เจมให้มาที่ลาฮิมสเตอร์ลิงไปครับลาฮิมสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงให้มาเอนโซมาที่ฮาแวตลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
แล้วพยายามหาโอกาสแต่
โอเคครับโควิลสวย
ฮาเวิร์ด
ลาฮิมสเตอร์ลิง ลาฮิมสเตอร์ลิงไปครับ โอ้โหดูความเร็วครับลาฮิมสเตอร์ลิง ลากมา ตบเข้าในมาเกินครับไม่เข้าในละ เจาะจินโยลองส่องก็ ไม่ได้ครับ ได้มงสเตอร์ลิงมา
เพื่อนครอบบอล
แจ็คสันยิงไปเลยก็ปัดไปก่อนครับชูตัว
แล้ว
จอร์จินโญ่ตักมาได้เอาละครับทิ้งมาให้กับราฮิมสเตอร์ลิงไปสเตอร์ลิง ไหลมาที่ฮาร์วัต คืนมาตรงนี้ก็เรียบร้อยครับแจ็คสันยิงไปก็ กูตัวก็เซฟแล้วครับแต่ว่าก็ไม่ได้ครับ บอลมันแรงพอครับนี่ครับ สุดยอดแท็กติกแล้วครับแจ็คสัน
ต่อบอลได้ดี
จอร์จินโญ่ให้มาแจ็คสัน ฮาร์วัตไปเองนะครับไคฮาร์วัต
เขาผ่าน
ยิงด้วยสายความคานเฉย โควิวสวยครับ
วันที่
แต่ว่ายังได้อยู่ฝั่งนู้น มาคอลอนโซเปิดมาโควิวแล้วโอ้โหเกป้า super save เลยครับ แล้วเปิดมาอีกทีหนึ่งโควิวก็โหม่ไปโอเค